อ่ะสวัสดีครับพอลลี
สวัสดีครับสวัสดี
่
จ้า
ครับ
อืมวันนี้ก็ว่าสองช่องคือเก่าเนาะอีกช่องไม่ถือเลยแล้ววันเด้อนะครับหมอรวยปันโชคนะครับหมอรวยเชื่อได้นะครับ สามารถติดตามได้สามช่องทางเนาะแต่ว่าไม่ตุ้ยนี่ FC หาแต่พออยู่สั่นนะครับ
หายากปานสิได้เบิ่งบ่น้อ แต่หมอรวยหาก็ยังบ่พ้ออยู่ผู้อื่นหาของสิตกไกล
แม่ตุ้ย แม่ตุ้ยรวยรายวันเด้อนะครับไม่ต้องเว้นเด้อนะครับเออแต่เว้นมันหาพอได้นะครับ แม่ตุ้ยรวยรายวันเด้อนะครับ เอาลองกดเก่ากดหาคนนะครับ กดแล้วให้ไปเห็นก็เลี่ยนจังหน่อยนะนะครับเลี่ยนขึ้นเลี่ยนลงจังหน่อยมันจะเห็นนะครับเอาติดตามต่อ เป็นในพอลี่ผลงานของวันโอเควะ
พอได้การอยู่ครับ
ยังรักษาทีได้วะ
ยังรักษา อั่น สถิติเจ้าของอยู่
อืมโอ้ฝันพี่น้อง
ครับ ของวันที่หกเด้อครับเด้อ
อืมมันเข้าหลายอยู่จ้ะ
ออกสามจุดเด้อนะครับมีราว สตาร์เนาะสี่เจ็ดนะครับ แล้วก็พอจิตจิตเจ็ดกาชาติศูนย์แปดเด้อนะครับ อืมถือว่าเขาดีที่เก่าอยู่นะครับเนาะอืมเขาซ้ำเนียนป่ะวะ
ครับครับ
อืมเรื่องดีเนาะวันเนาะ
ครับ
สี่เจ็ด
อืม
เลขเบิลอิหยังเจ็ดเจ็ด
เจ็ดกาชาติเนาะอืม
โอ้คือเสียดายแต่บ่เห็นบ่บ่ได้ซื้ออั่นลาวสตาร์ไว้เนาะว่าอือ
อืม
หือ ฮอดบอกชื่อพู้นแหม
แม่นอยู่
บ่ได้เบิ่งแหมอยู่ท้ายพอดี
แม่ตุ้ยอันพอลี่ก็บอกแม่ตุ้ยซื้ออยู่แม่ตุ้ยว่าซื้อให้ว่าแต่พอลี่
จักเป็นบ่อันนั้นหรือว่าเป็นบ่มัน
อ่า ว่ามันว่าแต่เราสตาร์เรายังสถิติดีเก่าเนาะพอลี่เนาะ
เนาะมันเข้าดีอยู่
ครับ
อืม
เด้อนั่นน่ะ
ก็ลองเบิ่งนะครับสำหรับแนวทางพอลี่เนี่ยไหมผู้ใดติดตามดีๆบ่ผิดหวังเนาะนะครับเพราะว่าเรียกให้มันถึงกันละ
โอ้ร้อน
<laughs> ชุดเดียวนี้ชุดบนดอกดีเนาะพอเนาะ
ครับ ครับ
ว่านมีกาชาติตัวหนึ่งศูนย์แปดนะครับ
ก็คิดว่าไอ้ มื้อนี้ก็สิออกอีกคือกันเดะ
อืม นี่คิดว่าสิออกดีเนาะพ่อคัดพิเศษมากเลยบ่
ครับ ครับ
คัดแต่อยังดีนะครับฮอต
เพราะว่าเห็นแวบแวบตรงกับเรื่องของลาวอยู่
เอาวันนี้มีเล่าพัฒนามากันหรอพ่อ
แม่นแม่นครับ
คือว่างวดก่อนอัน ชุดห้าน้อยพอดีเขาละละลาวพัฒนากัน
เข้าสามตัวพู้นแหล้วครับ
อืม
ลาวพัฒนาสามตัว
ของวัดอ่ะ
เออร้อนลมเย็น
แม่นเข้ามื้อก่อนมื้อก่อน
อืมก่อนเนาะ
แม่น
อืมยังบ่ล่ะพ่ออยู่ใส่เหลือเมียนแล้ว
เมี้ยนแล้ว
ยังอยู่ในหั้นล่ะ
โอ้เมียนแล้วเนาะ
เมี้ยนแล้ว เมี้ยนแล้ว
ก็ถือว่าชุดฮานอยพอลี่แต่ว่าเขาเราพัฒนาดีคือกันนะครับ ก็สามารถเอาไปเปรียบเทียบหรือเอาไปเบิ่ง
เบิ่งอยู่ว่ามันตรงกันมันเข้าอีหลี
คัดได้ อืมๆ
แต่ว่ามื้อนี้มันสิแม่นบ่ตรงกันบ่
ครับผมเดี๋ยวลองเบิ่งเนาะ เอาง่ายกับมื้อนี้กับพี่พิเศษเนี่ยคือเราพัฒนา
ครับ
เขามาเกี่ยว
แต่สังเกตเด้อหมอรวยมันเป็นจั่งซี้เดะ
ครับ
ส่วนมากก็มื้อใดมีอั่นลาวพัฒนานี่เราเฮ็ดลาวพัฒนาออกไปนี่ มันสิไปลงฮานอยจนหมดซะก่อนจั่งสิมาออกลาว
เจ้
ของไอ้ลาวพัฒนาสังเกตบ่
อืม
ลาวพัฒนาไปฮานอย
เอาไงเอาไงเหมือนมีเราพัฒนาเขาดีเป็นพิเศษ
แม่น
มาเขาหาหน่อย
ไปไปเข้าฮานอยดี แต่คันผู้ใดมักเล่นฮานอยก็เอาของลาวพัฒนาไปเล่นลองเบิ่งก็ได้
อื ม ครับผม โอ้หมายถึงว่าชุดล่าวพอลี่ที่เฮ็ดไว้นั่นน่ะ
ว่ามัน แม่นแม่น
แต่เข้าฮานอยหมดซุ
อืม
มันไปเข้าฮานอยเบิดเอาโลด
โตแม่นบ่ งวดว่างหั้นคือกัน
เจ้เอาก็ลองเบิ่งนะครับ
อือ
เอาไงชุดแยกล่าวต่างหากนะของพอลี่น่ะ
ครับแยกต่างหาก
มันมักไปเขาหาหน่อย
โอ้ร้อนลมเย็นเย็น
แม่น
อืมเอาพอลี่โชว์อันของ
ของ
มื้อนี้วันที่หกเนาะ
วันที่เจ็ดครับ
โอ้ที่เจ็ดตัว
มื้อนี้วันที่เจ็ดครับ
อ่านะครับ วันที่เจ็ดเด้อนะครับ
คุณตุ๋ยเห็นบ่นี่เบิ่งดู เบิ่งในกล้องเจ้าของเด้
จ้ะเห็น
มีลาวพัฒนาลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดนะครับสี่หนึ่งสามแปดอ้าวชุดล่างไม่ตุ้ย
ชุดล่างมีรวมฮานอยศูนย์หกเจ็ดสี่เลขเบิ้ลก็แปดแปดหกหก
อืมตามนั้นนะครับ เด้อนะครับเบิ่งเอาผู้ใดตัดเก่งตัดเอาเด้อนะครับผู้ใดตัดบ่เก่งก็เบิ่งหมอรวยกับแม่ตุ้ยตัดให้เด้อนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ระวังให้ดีมีลาวพัฒนาเด้อนะครับ
ครับ
อืม
เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่ามันใกล้กันบ่
นะ อืมมันน่าสนใจเอานะครับถือว่าเขาดีได้เลยชุดฮานอยพอลี่เขาลาวพัฒนานะ
ครับครับ
อ่าพี่น้องนี่คิดว่าอยากเรียนลาวพัฒนามื้อนี้ก็ เอาฮานอยไปเทียบกับละชุดลาวพัฒนาของพอลี่ต่างหากแยกกัน
ครับ
ที่แยกกันแต่ละชุดเอามาร่วมกันมาเบิ่ง
ครับคันผู้ใดเอาไปเปรียบเทียบกันว่าบางหนึ่ง
ว่าตัวใดมัน อืม
ได้สามตัว
นั่นเห็นว่าพอลี่ว่า
มันไปลงไอ้ VIP มันก็ไปลงสามตัวสองตัวนำ
อืมครับ เอาเบิ่งให้ดีมีพี่น้องมื้อนี้นะครับ เอาไปตุ้ยเฮาอ่านะครับ หมอรวยกับแม่ตุ้ยจับให้เราเด้อนะครับ มีชุดบนเนาะครับก็สี่หนึ่งสามแปดตัดให้สี่แปดสามแปดหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งแปดสี่หนึ่งนะครับ เอาชุดล่างแม่ตุ้ย
ชุดล่างมีรวมน้อยมีศูนย์หกเจ็ดสี่ศูนย์หกเจ็ดสี่หกเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดเลขเบิ้ลก็มีแปดแปดหกหก
อืมเบิ่งไว้เด้อนะครับเฮามักชุดใดเฮาก็เรียกเอา อาจจะไปเข้าลาวพัฒนาอีกก็ได้นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ขนาดสนใจให้เก่าเรียกฮานอยพอดีนะครับ แม่นมากคักแล้วนะครับสามเดือนเพิ่งรุดสามมือเนาะ
ครับ
เดือนที่สี่เส้นรุดจักมือเนาะพอดีพอดี
ครับ ครับ ยังบ่ทันได้เห็น
อืมเดือนที่สี่เส้นรุดเด้อนะครับ มีหลักฐานนะครับ สามารถยอดเบิ่งได้เนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
เอาแคปหน้าจอไว้ครับ อืมผลงานก็ดีอยู่ดอกของพอลี่เนี่ยผู้ได้ติดตามบ่ผิดหวังเนาะเอาพอลี่โชว์อันค่าชากาแฟเฮานะถ้าพี่น้องคนอยากซอย
อ๋อ
เออ
เขาก็สิว่า โอ้ยซุมนี้ขอแต่กาแฟ
แวบๆหนึ่งนะครับย้านจำกันบ่ได้
อ่า อ่าครับเลยอยากซอยค่ากาแฟพอลี่นะครับ
ครับ
เอาลงเลยครับ เอาแคปหน้าจอไปด้วยพี่น้องนะครับเขาโชว์โดนมาได้คนยูทูบเขาอยากให้เขาโชว์นะครับ แต่ว่าก็โชว์ได้ดอกหน่อยๆอย่าโชว์หลายนะครับ อืมมันบ่แม่นดอกเพราะว่า FC ฟังคนเพิ่นก็อยากซอยล่ะเพราะว่าเพิ่นถูกนำซุมื้อเพิ่นบ่ซอยเพิ่นก็สิกินได้บ่ได้นอนบ่หลับคือกันน่ะเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
บ่อยากซอยเพิ่นก็มีนะครับ
ผู้รวยลำเลขอะไร
อืม
ผู้ตกลำเลขอะไร
บอกเราอย่าปาก
พ่อใหญ่อย่าปาก <laughs> มันสิเข้าในกล่อง
อืม เอา มีผู้มารับชมนำเนาะเพิ่นอยากพาก
ผู้รวยลำเลขอะไรหลายผู้ตกลำเลขอะไร
ค่ะ
อืมบอกบอกเรา
พ่อใหญ่อย่าเว้า มันเข้าในนี้
อืมนะครับ
เดี๋ยวถ่ายแล้วกันจั่งเว้า
เอานะครับ นี่ละพอดีเราก็ให้โชคซุมือเนาะนะครับ
ครับ
ผู้ใดมักเอาเรื่องดีๆนะครับ เอาพอลี่โชว์ชุดของพอลี่อีกนะเทียหนึ่งอืม
ของวันที่7เด้อครับ เด้อ
บ่เอาลาวไปเปรียบเทียบนะลาวพัฒนานะ
อืม
เรียงกันนะ
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวไปเทียบไปเทียบชุดล่าเหรอ
ติ
เออ
ว่ามันมีตัวใดเข้ากันบ่
อืม ตามนี้เด้อนะครับ สี่หนึ่งสามแปดชุดบน ชุดล่างหกศูนย์เจ็ดสี่นะครับเลเบิลแปดแปดน้องหกนะครับ อ่า ตามนี้ อ่ะเบอร์ของหมอรวยกับแม่ตุ้ยนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อืมแคปหน้าจอไว้เด้อนะครับ จะได้บ่พลาดถ้ามักน้ำมารวยก็เรียกเอานะครับ ตามนี้แหละบ่มักก็คัดเอาเองนะครับ แต่ว่าอย่าลืมลาวพัฒนาเด้อนะครับวันนี้ชุดรวมน้อยพอดีนี่เข้าดูนะครับชื่อว่าจะเข้าต่อกันหลายงวดแล้วสำหรับลาวพัฒนานะครับก็ถือว่าซื้อหาน้อยมีสิทธิ์รุ่นลาวพัฒนานำมาแรง
ครับครับ
ถ้าอยากให้แน่นอนก็ไปเทียบกันกับชุดลาวพอลี่ต่างหากนะครับเนาะอืมแคปหน้าจอไว้ให้โชคให้หมานสุขๆทุกคนเด้อนะครับผู้ใดโชคหมานวันนี้ก็ติดต่อมาได้เนาะนะครับ อยากซอยคากาแฟกาแฟมาเลยนะครับกับเป็นสะพานบุญให้พอลี่นะครับ แต่ว่าเรียกบัญชีเป็นชื่อซื้อของแม่ตุ๋ยเด้อนะครับโสพินพลเกิ้นเด้อนะครับ อืมกสิกรไทยเรียกบัญชีก็สองศูนย์ศูนย์แปดสามแปดห้าแปดหกเก้านะครับอืมอยากสนับสนุนแม่ตุ๋ยนะครับพอลี่นี่แหละผู้เพิ่นให้แนวทางเข้าเสมอก็ติดต่อมาเด้อนะครับหรือจะโอนมาเลยก็ได้นะครับ ขอบคุณหลายๆ
สุกๆมันๆนะครับ เด้อหาเลขยามมื้อเช้าเอาเงินยามมื้อแลง
เอาสำหรับพอลี่แล้วขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
สวัสดีครับ